สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็เรียนรู้ภาษาไทยบายครูโอเล่มาอีกแล้วนะคะ เจอกันครั้งที่3แล้วนะคะที่ น้องๆม.4 เนาะนะคะวันนี้ จะมาสอนในเรื่องของเรียงความเกี่ยวกับ โลกส่วนตัว อันดับแรกก็มาดูในเรื่องของอะไรคะ การเขียนเรียงความก่อนการเขียนเรียงความคือ ข้อความที่ทำไมมา การเขียนเรียงความคือการขยายข้อความโดยร้อยเรียงให้เป็นถ้อยคำที่เป็นเรื่องราว โดย อาจจะแสดงความรู้ความคิดอารมณ์ความรู้สึกจินตนาการและก็ความเข้าใจก็ได้นะคะ ภาษานักเรียนต้องใช้ภาษาที่มันทำไมถูกต้องเหมาะสมนะคะ ตรงความหมายสละสลวยและเป็นระบบ ส่วนประกอบของเรียงความอาจจะมี เขาบอกว่า มีหัวข้อเรื่องนะคะคำนำเนื้อเรื่อง แล้วก็ส่วนลงท้ายหรือส่วนสรุปนั่นเองนะคะ มาดูกันเขาบอกการเขียนส่วนความนำ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่แสดงประเด็นหลัก หรือจุดประสงค์ของเรื่องดังนั้น ความนำจึงเป็นการบอก ผู้อ่านถึงเนื้อหาที่นำเสนอ และยังเป็นการเร้าความสนใจให้อยากอ่านจนจบด้วยนะคะการเขียนความนำเพื่อเร้าความสนใจมีหลายวิธีแล้วแต่ว่านักเรียนจะเลือก วิธีการเขียนแบบไหนแต่ที่สำคัญก็คือต้องเหมาะสมนะคะ โดยอาจจะ นำมาจากอะไรคะ ปัญหาเร่งด่วนหรือหัวข้อที่กำลังเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นคำถามการเล่าเรื่อง หรือเรื่องที่จะเขียน การยกคำพูดข้อความหรือสุภาษิตนะคะ เอามาใส่การอธิบายความเป็นมาของเรื่องการบอกจุดประสงค์ของการเขียนการให้คำจำกัดความหรือคำสำคัญของเรื่องที่จะเขียน รวมถึงแรงบันดาลใจก็ได้นะคะ การเขียนส่วนนำการเขียนส่วนนำก็คือ ส่วนที่เป็นปัญหาเร่งด่วน นะคะอาจจะเป็นหัวข้อที่กำลังเป็นที่น่าสนใจ อาจจะนำด้วยคำถาม นะคะ หรืออาจจะเป็นการเล่าเรื่องก็ได้ หยิบยกคำพูดข้อความสุภาษิต เช่น เขาบอกว่าในอดีต เมื่อกล่าวถึงครู หรือค้นหาคุณค่าของครูหลายคนคงนึกถึงอะไรคะความเปรียบ หลายครั้งที่มักจะได้ยินจนชินหูว่าความเปรียบที่ว่าครูคือเรือจ้างครูคือปูชนียบุคคลหรือแม้กระทั่งครูคือผู้ให้แสงสว่างทางปัญญาอันนี้นักเรียนเคยได้ยินมาแล้วอาจจะ เอามาเขียนในส่วนอะไรคะ ส่วน นำก็ได้ที่ถ้านักเรียนเขียนเรียงความเกี่ยวกับ ครูนะคะ นำด้วยบทร้อยกรองได้ไหมได้นะคะความรักเหมือนโลคา บันดาลตาให้มืดมนไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคใดๆความรักเหมือนโคถึกกำลังคึกผิดขังไว้ ก็จะโลดจากข้อไปบ่มีอยู่ณที่ขัง อันนี้ก็เป็นเรื่องของอะไรคะมัทนะพัฒน์ตอนเดี๋ยวม.5 นักเรียนก็จะไปเจอนั่นเอง การเขียนส่วนเนื้อเรื่องนะคะการเขียนส่วนเนื้อเรื่องอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะส่วนสำคัญที่สุดของเนื้อความเพราะว่าเป็นส่วนที่จะต้องแสดงความรู้ความคิด นะคะเพื่อให้ผู้อ่านรับรู้ว่า โครงเรื่องที่เราวางไว้เนี่ยเนื้อหาต้องแสดงความรู้ความคิดได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะนักเรียนต้องมีการวางโครงเรื่องแล้วก็ใช้มันสมองอันอัจฉริยะของเรานี่แหละ ระเบิดความรู้ลงไปนะคะมีรายละเอียดที่ไม่เป็นข้อเท็จจริงนะคะเพราะว่าบางทีการเขียนข้อเท็จจริงทำให้คนเราทำไม เชื่อและคล้อยตามได้ง่ายนะคะหรืออาจจะเป็นการอธิบายได้ไหมได้นะคะเป็นลำดับขั้นตอนมีการหยิบยกอุทาหรณ์ได้มาก็ได้นะคะมีการยกตัวอย่างโดยอ้างถึงอะไรคะ ทฤษฎีสถิติ รวมถึงคำกล่าวต่างๆนานาที่เราคุ้นหูกันนะคะหลักปรัชญา หรืออาจจะเป็นสุภาษิตคำพังเพยก็ได้เหมือนกันนะคะ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือจะเป็นสิ่งที่ไปสนับสนุนความรู้ความคิดเห็นนะคะในด้านของการเขียนเรียงความให้มันทำไมคะ ชัดเจนแล้วก็แจ่มแจ้งมากขึ้น เนื้อเรื่องอาจจะประกอบด้วยอะไรคะย่อหน้าหลายๆย่อหน้าแต่ สำคัญเลยแต่ละย่อหน้าจะต้องมีสาระสำคัญนะคะ เนื้อเรื่องอาจจะแตกแยกย่อยอย่างไรก็ตามแต่ที่สำคัญต้องรักษาสาระสำคัญใหญ่ของเรื่องไว้อย่าไปหลุดนะคะอย่าไปหลุด การแตกย่อย เพื่อทำไมคะเพื่อประกอบให้สาระสำคัญเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นหรือพูดง่ายๆคือมาขยายในส่วน สาระสำคัญให้มันชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ ดูต่อ การแตกย่อยนะคะ เป็นไปเพื่อประกอบให้สาระสำคัญของ สาระสำคัญใหญ่ของเรื่องนี้ทำไมสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะประกอบไปด้วยส่วนแรกก็คือส่วนเนื้อหาคือความรู้นั่นเอง ความรู้ความคิดที่เราต้องการทำไมแสดงออกไปให้กับผู้อ่านได้รับรู้ข้อที่2คือส่วนที่เป็นการอธิบายนะคะเป็นการอธิบายในเนื้อหา หรือจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราต้องการขยายหรืออธิบายให้เขาเข้าใจมากขึ้น ส่วนที่3คือส่วนที่เป็นอุทาหรณ์หรือการอ้างอิง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอะไรคะ ข้อมูลมาสนับสนุนให้เกิดความเชื่อถือมากขึ้น ข้อที่4คือส่วนที่เป็นตัวอย่าง ไม่ได้เลยต้องมีตัวอย่างนะคะต่อไปการเขียนส่วนท้ายหรือส่วนสรุปมาดูกันนะคะนักเรียนบอกว่าส่วนท้ายหรือส่วนสรุปเนี่ยก็คือเป็นส่วนปิดเรื่องนั่นเอง เป็นส่วนที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับอะไรคะเนื้อหาส่วนอื่นๆนะคะส่วนที่จะบอกผู้อ่านว่าเรื่องราวที่เสนอเนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้วนะคะการเขียนส่วนท้ายมีหลายวิธีอาจจะเน้นย้ำในเรื่องของประเด็นหลักที่เรากล่าวถึงมาแล้วข้างต้นนะคะหรืออาจจะเป็นคำถามได้ไหมได้เป็นคำถามคิดแล้วอย่างนี้ท่านจะไม่ทำหรือ นะคะทิ้งไว้เป็น question mark ให้เขาคิดต่อนะคะหรือเป็นสรุปเรื่องนะคะหรืออาจจะเป็นแนวการ เสนอความคิดของเราก็ได้จากสิ่งที่เราเขียนมาเหมือนกับนักเรียนเขียนในเรื่องอะไรต้นไม้ของฉันเนี่ยเราจะเลี้ยงต้นไม้ยังให้เติบโตใหญ่เราก็อาจจะมาสรุปตอนความคิด สุดท้ายคืออาจจะฉันแต่ในสำหรับฉันแล้วฉันคิดว่าต้นไม้ของฉันมันควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะขยายจุดประสงค์ของผู้เขียน หรือสรุปด้วยอะไรคะสุภาษิตสำนวนคำพังเพยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสุภาษิตคำคมสำนวนหรือ คำพังเพยต่างๆเอามาไว้ที่ ตรงไหนคะท่อนสรุปก็ได้หรือเอาไปไว้ตรงส่วนนำก็ได้ อ้างทฤษฎีอ้างศาสนาหรือคำสอนนะคะแล้วก็100ฟองก็ใช้ได้นะคะ ภายในเรียงความประกอบด้วยอะไรคะ เพื่อที่จะได้อรรถรสในการอ่านนะคะ ก็คือขั้นตอนในการเตรียมตัว นอกจากที่จะต้องทำไมคะเตรียมข้อมูลในการทำโครงเรื่องแล้วเราก็ควรเลือกใช้อะไรลูก โวหารให้เหมาะกับเนื้อความนั่นก็หมายความว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูอะไรคะดูในเนื้อเรื่องที่เราเขียนว่าเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราก็เลือกโวหารให้มาทำไม ให้มา เลือกนำโวหารเอามาใช้ให้มันเหมาะสมนะคะในที่นี้วันนี้เอามาให้นักเรียนรู้จัก5อย่างนะคะโวหารแรกนักเรียนอาจจะได้คุ้นเคยแล้วนะคะโวหารต่อไปเนี้ยถามว่าคุ้นเคยไหมคุ้นเคยเพราะนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วนะคะ ก็คือโวหารที่ทำไมบรรยายโวหารก็คือโวหารที่ ใช้ในการเล่าเรื่องอธิบายเรื่องราวต่างๆนะคะลำดับเหตุการณ์เป็น อาจจะ จาก เล็กไปหาใหญ่จากเนื้อความน้อยๆขึ้นเพิ่มสาระมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมุ่งหวังความชัดเจนอาจจะตรงไปตรงมาได้ไหมได้นะคะสาระสำคัญจำเป็นไหม จำเป็นแต่ในเรื่องของพละความคือส่วนขยาย อันนี้นักเรียนก็ต้องมาดูว่าจำเป็นไหมที่จะต้องมีนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนักเรียนก็ตัดไปนะคะ อย่างนี้เป็นต้น ต่อไป พรรณนาโวหาร อันนี้ก็จะมุ่งในเรื่องของอะไร ให้เกิดอารมณ์ซาบซึ้ง แล้วก็เพลิดเพลินกับข้อความนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นการถามว่าการเขียนพรรณนากับการเขียนบรรยาย การเขียนพรรณนาโวหารจึงทำไมคะ มีเนื้อความยาวกว่า บรรยายโวหารนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการเขียนบรรยายโวหารเนี่ย การเขียนพรรณนาโวหารเนี่ย ไม่ใช่การเขียนเยินเย้อเพ้อเจ้อนะนักเรียน แต่สำคัญเลยก็คือมุ่งให้เห็นภาพชัดเจนทางด้านอารมณ์นั่นเอง เพราะนั้นนักเรียนอาจจะใช้วิธีการการเล่นคำได้ไหม ได้เล่นเสียงภาพพจน์ หรือ แม้กระทั่งเนื้อความที่เขียนอาจจะทำไม อาจจะน้อยแต่เต็มไปด้วยสำนวนโวหารที่อ่านแล้วแบบกินใจนะคะ ไป เทศนาโวหาร อันนี้ก็เป็นโวหารที่มี จุดหมายแสดงความแจ่มชัดเพื่อให้ผู้อ่านทำไมคล้อยตาม นะคะ เทศนาก็คือการอะไรคะ เทศก็คือการสอนใช่ไหมคะ แต่ไม่ได้ทำไม ไม่ได้มุ่ง ที่ทำไมคะ ชักจูงนะคะ แต่เราก็คือ เหมือนเราไปปรับเปลี่ยนความคิดให้เขาคล้อยตามเรานักเรียนนะคะ คล้อยตามในสิ่งที่เราเขียน นะคะ เพราะฉะนั้น ผู้เขียนเทศนาโวหารจึงยากกว่าโวหารที่กล่าวมาก็คือ เพราะว่ามันต้องเป็นให้เขาเชื่อในสิ่งที่เราบอกนะคะ เป็นต้น ต่อไปสาธกโวหาร อันนี้ก็คือโวหารที่มุ่งให้ความชัดเจน การยกตัวอย่างเพื่ออธิบายให้ทำไมคะ แจ่มแจ้ง รวมถึงอะไร สนับสนุนความคิด นะคะ ที่เสนอให้หนักแน่น น่าเชื่อถือ เพราะนั้นสาธกโวหารไปละ เริ่มเป็นสาวกละนะคะ สาธกโวหารจึงเป็นโวหารเสริมในโวหารบรรยาย โวหารพรรณนาเป็นต้นนะคะ ต่อไป อุปมาโวหาร อุปมาโวหารก็คือโวหารในเชิงอะไรคะ เปรียบเทียบเปรียบเปรย โดยยกตัวอย่าง สิ่งที่คล้ายคลึงกันมาเปรียบเพื่อให้เกิดอะไรคะ ความชัดเจน ด้านความหมาย ด้านภาพ ด้านอารมณ์ ความรู้สึกมากขึ้น ซึ่งเราอาจจะกล่าวได้ว่าอุปมาโวหารนั่นคืออะไรคะ ภาพพจน์ประเภทอุปมานั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนก็รู้จักกันมาแล้วเนาะ อุปมาก็คือเสมือนเป็นดังนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นอุปมาโวหารจึงใช้เป็นโวหารเสริมบรรยายโวหารพรรณนาโวหาร และเทศนาโวหารนั่นเอง เพื่อให้เกิดความ ชัดเจน อยากเป็น ทำให้บทความได้น่าอ่านมากขึ้นนะคะเปรียบเทียบอาจจะใช้เปรียบเทียบแบบสั้นๆหรือเปรียบเทียบอย่างละเอียดก็ได้นะคะ ต่อไปการวางโครงเรื่องนะคะการวางโครงเรื่องนี่ก็สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นการวางโครงเรื่องนักเรียนต้องวางโครงเรื่องโดยจัดลำดับคือข้อแรกคือลำดับหัวข้อตามเวลาที่เกิดขึ้น 2 ลำดับจากหน่วยเล็กไปยังหน่วยใหญ่ ต่อไปก็คือลำดับตามความนิยมโครงเรื่องล่ะโครงเรื่องคือเรื่องที่เราเขียนนั่นเองและอาจจะจัดหมวดหมู่ของแนวคิดสำคัญเพื่อเป็นแนวทางในการเขียนก็ได้นะคะโครงเรื่องอาจจะเปรียบเสมือนแปลนบ้านนะคะนักเรียนเพราะผู้สร้างบ้านสามารถใช้แปลนบ้านเป็นแนวทางในการสร้างบ้านเอาแปลนแบบนี้นะแต่รายละเอียดในบ้านเราก็ทำไมใส่ไปเพราะฉะนั้นโครงเรื่องแต่ละโครงเรื่องหรือแปลนบ้านอาจจะคล้ายกันแต่เนื้อหาในเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะคะการเขียนโครงเรื่องจะมีความสำคัญทำให้ผู้เขียนทำไมคะ ได้เขียนตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้เพราะนั้นการ เรากำหนดโครงเรื่องหรือจุดประสงค์ไว้ เราก็จะไม่หลุดจากจุดมุ่งหมายที่เราจะตั้งไว้ในการเขียนนั่นเองแต่ถ้านักเรียนเขียนไปนึกไปนักเรียนก็มีโอกาสที่จะไปเรื่อยๆนะคะสุดท้ายก็นักเรียนก็ทำไม อย่างเช่นก็จะมีปัญหาคือสรุปลงไม่ได้จบเรื่องไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะดูโลกส่วนตัวล่ะมาดูนะคะโลกส่วนตัวก็คือช่วงเวลาที่เราอยู่กับตัวเองตามลำพังนะคะทำสิ่งต่างๆอย่างสบายอกสบายใจทำอะไรก็ได้ อย่างที่อยากจะทำไม่ว่าจะทำอะไร หรืออาจจะอยู่ในบ้านหรืออาจจะไปไหน ไปไหนต่อไหนตามใจตัวเองนะคะซึ่งทุกคนต้องมีโลกส่วนตัวนะครูเชื่อว่านะคะแต่ จะอยู่ในโลกส่วนตัวแบบไหนอันนั้นน่ะ คือแล้วแต่บุคคลไปนะคะอาจจะมีความ สุขหรือไม่มีก็ได้ หรืออาจจะเขาบอกทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่อะไรรสนิยมทัศนคติอุปนิสัย บางคนอาจจะชอบนั่งฟังเพลงอ่านหนังสือไปฟังเพลงไปแต่บางคนอาจจะทำไมอยู่ที่เงียบๆไม่ชอบดัง นะคะเพราะฉะนั้นล้วนแล้วก็ทำไมแปลกแตกต่างกันถามว่ามีกฎตายตัวไหมไม่มีนะคะ เห็นไหมคะ โลกส่วนตัวคือเวลาที่เราได้คิดเรื่องต่างๆเห็นไหมขยายความต่อไปอีกคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องต่างๆมากมายที่เกิดขึ้น ในเวลาที่ผ่านมาและทำให้เราได้คิดว่ามันดีหรือร้ายและควรทำอย่างไรนี่คือโลกส่วนตัวอยู่คนเดียวคิดคนเดียวนะคะ ข้อแนะนำในการเขียน เรียงความเรื่องโลกส่วนตัวนะคะนักเรียนอันดับแรกคือนักเรียนต้องไปหาเวลาที่เป็นส่วนตัวนะคะเขียนเรื่องราวที่อาจจะเป็นเรื่องราวที่ประสบมาก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ประทับใจ แล้วเราก็ไม่สามารถลืมได้อย่างนี้เป็นต้น 2 หาสถานที่สงบมีบรรยากาศเหมาะในการเขียนและลึกถึงความหลัง แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ บันทึกความคิดสั้นๆไปแล้วก็ทำไมมันอาจจะไม่ปะติดปะต่ออะไรนักเรียนนึกอะไรนักเรียนก็ชอบโน้ตไปชอบโน้ตไปอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปก็คือเรียบเรียงเรื่อง ที่เป็นเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ที่เราอยากจะเขียนเอาเราก็มาอ่านอีกรอบว่าเราอยากจะเขียนในส่วนไหนนั่นเอง เมื่อได้เขียนเนื้อหามากพอแล้วนักเรียนก็ทำไม เอามาปรับปรุงเพิ่มเติมภาษาใช้ภาษาถูกต้องไหมอารมณ์ประมาณว่านักเรียนจะส่งข้อความเมสเสจไปหาใครสักคนครูเชื่อว่านักเรียนไม่สามารถพิมพ์แล้วก็ส่งได้เลยนักเรียนก็ต้องทำไมคะพิมพ์แล้วนักเรียนก็อ่านแล้วอ่านอีกเอ้ยไม่ใช่ไหมเหมาะไหมเอ้ยเขาจะว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่านเป็นแบบโห คือแบบเอามาทบทวนหลายครั้งมากแล้วถึงค่อยทำไมกดเซ็นส่งไปอย่างเงี้ยเป็นต้นการเขียนเรียงความก็เช่นกันนักเรียนเราก็ต้องมาทำไมเอามาทบทวนปรับปรุงการใช้ภาษาเหมาะสมไหมอย่างเงี้ยเราค่อยทำไมเราค่อย เขียนเป็น ตัวที่ ถูกต้องนั่นเองการบ้านนะคะ ให้นักเรียนตั้งชื่อและก็เขียนเรียงความเรื่องโลกส่วนตัวของเราโลกส่วนตัว <laughs> โลกส่วนตัวก็คือเป็นเรื่องของเราเองนะคะไม่ไปกระทบกระทั่งถึงคนอื่น ความยาวหนึ่งหน้ากระดาษสมุดแต่ถ้าใครไม่มีก็อนุญาตให้พิมพ์ด้วยตัวหนังสืออังสนานิว16มาหนึ่งหน้านะคะ อนุญาตให้ใช้ขนาดตัว18แล้วก็ส่งไปใน Google Classroom นะคะถ่ายส่งไปใน Google Classroom ของตัวเองโอเคไหมคะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรอย่าลืมส่งการบ้านเก็บไว้นะคะเพราะว่าครูจะทยอยเก็บคะแนนไปเรื่อยๆเพื่อที่พอเปิดเทอมนักเรียนจะได้ไม่เหนื่อยเยอะเนาะ โอเคค่ะขอบคุณมากสำหรับการดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนี้นะคะเจอกันสัปดาห์หน้าคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย